Var det långt?
Ooh, no.
Jag ser väl inte maten.
นั่งดีๆมาทำให้หรือมา
Bella, skärp dig nu.
ทำให้
อะไรเดียอะไรมา
เกลือเกลือ
อันนี้คุณนูนาเกลือ
เกลือค่ะ เกลือนั่นแหละเกลือ
เอาเกลือ
แล้วหนูจะเอาอะไรต่อ หนูจะเอาทำนี้ใช่ไหมหนูทำอันนี้ใช่ป่ะเอาเกลือเอามาทำให้ไม่ทำให้ทำอย่างนี้อ่ะนั่งดีๆนะ
ทำแบบนี้
อ่าทำแบบนี้หนูทำแบบนี้ใช่ป่ะอ่าทำแบบนี้นะคะ
อืม
อ่าทำแบบนี้เอาสี่อันใช่ป่ะแล้วก็พับมาตรงนี้ใช่ป่ะอ่าพับมาตรงนี้
โอ้นูนาทำนูนาทำด้วย
First to me.
โอเค
The other go now.
เอา
You wanna go now or no?
น้ำอ่ะดื่มก่อน
Huh?
you go first
แอปเปิลยูสเหรอ
apple juice อ่ะนี่ให้ อ่า โอเค
แอปเปิลยูสเหรอ
อ่าโอเค อย่างนี้นะ
แอปเปิลยูสเอาแอปเปิลยูส
อืมอ่ะ แล้วก็พับงี้ใช่ปะอย่างนี้นะคะ โอเค อย่างนี้นะหนูก็ทำ
มาม่าอันนี้เบียร์
อันนั้นเออของป๊าป๊า apple juice อันนี้มางี้ใช่ปะคะ ของหนู apple juice ค่ะลูกหนูกินข้าวแล้วสองทุ่มแล้ว
ใส่คุณป๊าป๊า
อืม ไม่ใช่ค่ะ อ่าหนูจะใส่หมวกใช่ไหมคะ จะใส่หมวกพยาบาลใช่ไหม อ่า
แล้วก็ทำทำ
ทำอ่าหนูใส่หมวกพยาบาลได้แล้ว
ทำ
อ่า โอ เค
thank you อืม
ขอบคุณค่ะ อย่าพูด thank you
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย